สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกจากสนามลีโอสเตเดียมนะครับการพบกันระหว่างการท่าเรือครับในฐานะทีมเย้าครับกับพีทีประจวบนะครับมีคุณทสลรัตนะและผมประภพิมำรุงเป็นทีมบรรยายร่วมกันครับในฐานะทีมเย้าเกมแรกของพวกเขาครับเขียรูกเปิดเกมก่อนนะครับโยนขึ้นหน้าเลครับโกซูกิแล้วโซเรสเสยไปบอดินผาลาครับวันนี้ได้ออกสตาร์ตตัวจริงครับเมื่อทีหลลงมาเล่นในครึ่งหลังเล่นดีเลยนะครับ เปิดเข้าในครับเควินโดนดีดทิ้งโดยสมภพจาก21ลูกที่การท่าเรือทำได้อดิศักดิ์ครับได้หลุยเข้าไปในกรอบโทษหลุดไปแล้วครับโซเลสเตะแล้วผู้สาตู้ออกมามีปะทะลูกนี้นี่ขวัญชัยถึงบอลลึกมาแล้วปุโรหินยังเฉยอ,อยู่นะครับฝั่งการท่าเรือจะเอาจุดโทษ เกี่ยวหนีไปครับประสินวรินทร์อยกำลังพิจารณาอยู่ว่ามีส่วนไปโดนมือของขวัญชัยบ้างไหมนะครับในการออกมาประทะเมื่อสักครู่เนี่ยซึ่งก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าอาจจะโดนมือขวัญชัยด้วยเป็นจุดโทษจริงๆเลครับ เริ่มต้นเกมมาี่จังหวะเกิดเหตุอยู่ประมาณนาทีที่2ที่3เท่านั้นนะครับสังหารจุดโทษเพื่อให้การท่าเรือขึ้นน้ำติดมือขวัญชัยตัว3ามแปนีเข้าไปจนได้ครับหนึ่งประตูสูงครับโอโ้โหอุซายุดไม่ได้ขวัญชัยแต่ว่าอดักดิ์ถึงบอลก่อนไทยเพื่อนครับการท่าเรือก็ขึ้นนาครับโอโ้โหเซอร์เกิลโซเรเนี่ยพลาดจุดโทษแล้วนะครับแต่คนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุเร็วที่สุดเป็นอิักดิ์ไกลสอนครับสามารถเรียกจุดโทษได้คนนั้นจะได้ยิงนะครับการท่าเรือเกมที่แล้วนี่ จังหวะจุดโทษของไอ้ศักไกสอนเองเขาเองก็เป็นคนเร th ียกจุดโทษได้ครับดูครับจริงๆแล้วโอ้โหนี่ครับทั้งยานตโตบาสหน้าและเอียนบาที่ไม่ได้พยายามที่จะเข้าไปในกรอบเขตโทษให้เร็วที่สุดนะครับ <c oughs> เปิดโอกาสให้ศักย์ไกสอนนึ่งวิ่งเข้าไปเร็วกว่าครับอ้าแล้ว จู่โจมกลับแบบสายรแรกของการท่าเรือลูกนี้บอดินพาลาหักเข้าขวาแล้วได้ปั่นครับมไม่เข้ากรอกอบอลพุ่งหน้ากลัวนะครับอย่างไม่น้อยก็ตัดมาแล้วได้ยิงจนง้างเลยครับดูครับดึงตัวมาได้3คนเลยครับแล้วเลือกยิงจะปั่นให้มันเข้าเสาไกลครับแต่ว่าบอลมันโค้งไม่พอเข้าไปกอกกันบงังขวัญชัยเอาไว้นะครับอ่าเราจะยิงครับลูกนี้โอ้โหแต่ว่าเข้าหน้าต่างข้าง กะหลอกยิงเลยครับเฮเบรตีสฟานเนเดสสูงจากไอซ์ไกรสอนตั้งแต่7นาทีแรกครับนี่ครับตั้งใจจะยิงเลยครับอ่าล้วตัดกันมาอีกทีซัวเรสเข้ามาถึงในกรอบไปโทษพีประจวบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับบอลหลุดออกหลังดูจงังหวะที่เปิดตัดแนวรับมาได้ดีเลยครับแล้วพยายามจะยิงเร็วเลยครับดิซ่าไม่ไปไหนเท่าไหร่โกซูกิดีดโอ้โหไม่มีใครอยู่ตรงนั้นทั้สี่คนของการท่าเรือนี่โกให้ไม่แม่นเอง แล้วนั่นก็เป็นจังหวะสุดท้ายครับของครึ่งแรกจบครึ่งแรกครับยอถิ่นการท่าเรือฟซี 4, ขึ้นนำพีทีพีจบะจชฟซีไป1 0. นต่อน์ะครับจากประตูของอดีศักดิ์ไกลสอนนะครับซ้ำลูกจุดโทษที่เซรกโยสุเลศพลาดเข้าไปได้นะครับเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับพักกันสักทู่นะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามเกมในครึ่งหลังครับไม่แม่นครับติดโกแล้วสิวกรทิ้งไปที่ว่างนะพีาอดีศักดิ์ชิงเอาเหนื่อยหน้ารอตรงกลางสอดครับ ยังต้องดึงรอนะครับกลับมาที่ธนาสิทธิ์ก่อนโซเรสหลังที่บอดินครับเควินเตอร์ม,มาแต่บอดินเลือกยิงเองก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับรับเข้าสองได้ครับขอนชัยระโซนาวันโนครับวางนี่ปัดไปเสาไม้พวกกันโดดดีไม่ไมว,ว่ามุมมันหมดแล้วครับเนื้อในดีเก้ตัวจริงของการเท่าเลยใน8เกมก่อนหนะ้าก็ ก็มีปัญหาในการออกมาตัดลูกกาดูสิลูกนี้บารวุฒเองก็ก,ก็พลาดเหมือนกันนะครับกาจังหวะบอลผิดเลยครับยังดีที่ไม่โดนลงโทษนะครับตัวชาร์ตเสาสอง,สองมอบีบอลวุฒให้มาชนะสิทธิ์แทงเอาละครับพื้นที่มีบอดินตรงไหนอันดิสักรออยู่บอดินจี้แล้วจะหักไม่ผ่าแนแต่ตัวนูนไม่ทะลุแตะแล้วล้มลงไปกะสิน้นไม่ว่าอะไรครับอยู่ในกาเหตุการณ์สมคบ เลือกที่ดู V R ครับดูจอมอนิเตอร์ครับในจังหวะที่เควินโดนสกัดล้มลงไปแล้วครับขึ้นรายในการท่าเรือได้ลูกโทษจากจังหวะที่ซอโก้ลโซเรสอูกสกัดล้มลงใน,กนเกอะเกลีโทษนะครับนีอยู่จังหวะต่อเนื่องครับที่แตะไปวิเหตุการณ์เกิดในเกอะเกลีโทษครับ ค่อนข้างจะชัดเลยว่ามันอยู่ในกรอบเจ็ดโทษนะครับพีรวัตรเองก็จงหวะโดนแตะลอดขาไปก็ยังไงหลบไม่ทันอยู่แล้วนะครับเคีินแตะแล้วก็มีพีรวัตรขวางอยู่ ไปชนกับพีรวัตรนะครับหวังสีเกียร์ไม่ได้ไม่ได้โดนใครนะถึงเราเช็คกับ VAR ครับจะก,กางขามาดักเลยพีรวัตรแวไม่โดนบอลเพราะว่าเควินแตะลอดไปครับ ถิงตัวหลบก็ไม่พ้นเลยพีรวัตรีีจิดโทอีกครั้งหนึ่งครับตัวสิงดินทอกับว,วีานะครับแจกไปเลยให้พีรวัต์ด้วยโเสตัวแัน,นชัยครับ แล้วก็นิ่มๆเลยรับสองประตูต่อศูนย์เนี่โอ้โหปปจะโคตรแบบปาล์มด้าครับคราวนี้เลือกยิงไปที่กลางประตูเลยครับให้นายขันขชัยพุ่งไปติดทางเลยครับดูภาพชายย้าครับยิงเข้าไปเกือบๆจะกลางประตูเลยครับวิ่งมาเร็วเลยครับแต่ว่าจาาังหวะยิงนี่มีการดึงเท้าแล้วก็ชิปนิ่มๆเข้าไปครับ ปเหมือนยิงเลยครับแล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลยครับโอ้โหมีตัวโฉบลูกนี้ครับดูเหมือนจะเป็นพีราวัตรแหละครับที่อาจจะแก้ตัวได้นะครับทําให้ทีีปทุกไล่มาเหลือประตูเดียว <S <S แต่บอลมันสูงก้นตาขายไปแล้วครับ๋ออรอเช็คก่อนครับอยจังหวะที่เปิดไปสองแรนแล้วก็มีตัวชาร์จเข้ามานะครับได้ลุ้นดีทีเดียวและกลายว่า คนที่สัมผัสบอลเข้าประตูไปนะเป็นพีร,รวัตรนะครับแ<ะ>ม้ว่าจะ,จะไม่ได้กางออกมาก็ตามนะครับ,รบสัมผัสโดนก็ถือว่าเป็นแฮนด์บอลน,นะครับช่วงต่ําออกแขนเสื้อลงมาครับแล้วครับพิจารณาเรียบร้อยไม่ให้ครับ พี่นะว่าเป็นแฮนด์บอลครับก็พลาดประตูตีไข่แตกไปครับ <c oughs> พี่ประวัตรถูกจับแฮนด์บอลไปครับโซเรสหันมาเจอบอลด้วยครับแตะหนีไม่ได้ครับมีอดิศักดิ์อยู่สวนกลับของการท่าเรือครับลุ้นประตู3-0โดยโอ้โหอดิศักดิ์แต่ยังหักไม่ผ่านบาสน้าธนาสิทธิ์ฝากโซเรสคืนธนาสิทธิ์อีกทีนึงแล้วหยอดมาเหน่งๆที่อกี้ชนทางครับอดิศักดิ์ไปสอนโอ้โห ยังทิ้งขาดไปไม่ได้ครับประตูจ่อๆแล้วศีรษะมีโคกกันอีกแล้วครับลูกออนี้ก็หัวสินต้องรีบเรียกทีมแพทย์ดูจังหวะที่หนึ่งสองของโซเรสกัธนาสิทธิ์แล้วเปิดมาข้ามาสวยเลยครับแล้วโม่งลูกนี้อบอลมันสูงมานยิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้ประตูที่สาม้ะก็ะโดนสมดูรณเดวินให้สวนมาอาร์เครับโซเรสโว์มาคนเดียวครับในแดนของทีประจวบ หมุนรอโยกหลอกแต่หนไีได้แล้วทิ้งตัวจุดโทษอีกแล้วครับจุดโทษที่3ของการท่าเรือในเกมนี้ไอ <c oughs> ห,หลงจังหวะเองไงครับพีรวัตรอะครับทํวันนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่เกมที่ดีเห็นเจ้าตัวครับดินภาลายิงไม่ผ่านมือขวัญชัยสุกล้อมโอม้ยยิงไม่ดีเลยครับเบามากโอ้ขวัญชัยนี่เอาจริงวันนี้เซฟไป2จุดโทษแล้วนะครับเนี่ย มันเลยยังไม่ขาดครับเกมนี้เลยยังไม่จบครับบอดินไหลมาให้ครับแวนเซครับขอสมากลางประตูดีสกัดเอาไว้ครับโดยเควินบอลโด่งอยู่เอ้ายังไม่ไปไหนเท่าไรครับวินเล่มวินเล่มเดนเกสับหลอกเข้าขวาโดนบางทางเท้าซ้ายนะครับเห็นสีหน้าแล้วรูเลยว่าเออต้องเดินมาดูเป็นครั้งที่สี่ครับก็เพื่อความเคลียร์เพื่อความชัดเจนแหละครับบอกให้ต้องดูก็ต้องดูครับ เพื่อจะได้ตัดสินชี้ขาดได้ถูกต้องนะครับต้องดูว่ามันเป็นจังหวะไหนครับที่เช็คกันเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษของการท่าเรือครับเช็คว่าเป็นจุดโทษหรือเปล่านะครับ ตรงกลางบร so ิเวณจุดโทษนะครับ네ที่หมอนจะมีการปะทะกันเหตุหนึ่งนี้ต้องทดถึงเจนาทีนอกจากการบาดเจ็บแล้วก็ยังต้องเวลาของ VR ที่ใช้ไปด้วยนะครับในช่วงครึ่งหลังครับแล้นี่ต้องทดเพิ่มอีกนะครับใช่ครับจังหวะของวรวุษนามเวทครับ เหมือนท่อนแขนรหรือเปล่าครับท,ที่เช็คอยู่ตรงนั้นครับทำให้หผู้เล่นหนุ่มที่ไปจวบลุ่มไปที่ใบหน้าครับจุดขึ้นวรุนำเวะครับโโอ้จุดโทษอีกแล้วครับบอกว่าวาวุณชักศอกเลครับเหมือนกับมีท่อนแขนนะครับ นี่แหละครับโดนใบเหลืองไปด้วยครับปรุตนมเวศโหต้าครับกข้ามาแล้วไม่พลาดครับเอาละครับสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วยังมีเวลาที่อาจจะต้องทดเพิ่มาอีกครับพีดีประจวบยิงไปในมุมที่เล็งไว้แหละครับแต่ว่ายิงเข้าหน้าต่างแบบมุมดิกเลยครับ ดึงจังหวะแล้วพุทสินเป่านกหวีดยาวครับก็เป็น3คะแนนของทีมสิงเจ้าท่าไปครับในวันนี้การท่าเรือครับรเดิมรังเย่าชั่วคราวครับดยการเก็บ3คะแนนนะครับเอาชนะหน้าของพีทีพีโจบมาได้2ประตูตอนหนึ่งนะครับ